ฝรั่งอ่ะเขาชอบผู้หญิงแบบไหน เดี๋ยววันนี้ว่าจะเอาจากประสบการณ์มาแบ่งปันกันนะคะสำหรับสาวๆที่อยากเดินสายฝอนะคะ สวัสดีค่ะทุกคนมาเจอกับ Do It with Waew อีกแล้วนะคะ เรียกว่า RealWaew นะคะทำไมเราถึงอยากได้ผัวเป็นฝรั่ง ทำไมเราอยากเดินสายฝอ พอได้คำตอบแล้วก็ เก็บไว้ในใจนะคะ ไม่ต้องบอกใครค่ะ ฝรั่งอ่ะเขาชอบผู้หญิงหนึ่ง เป็นตัวของตัวเอง เป็นตัวของตัวเองยังไง คือ เป็นตัวของตัวเองในรูปแบบที่ ไม่เฟกอะค่ะ ไม่ตอแหลอะพูดแบบตรงๆ คือไม่ตอแหล ไม่พยายามเป็นเพื่อให้เขาประทับใจ คุณมั่นใจ พอใจ มีความสุขในแบบที่คุณเป็น ผมหยิก เราก็สวยในแบบผมหยิก เราผิวดำก็สวยในแบบผิวดำ เราเป็นคนใต้ เราก็สวยในแบบคนใต้ เราเป็นคน อีสาน เราก็สวยในแบบของคนอีสาน ต่อมาคือ การแต่งกายเนี่ยจริงๆอ่ะมันไม่ได้แบบมีกฎเกณฑ์แบบ ตายตัวเลยนะคะว่าคุณต้องแต่งตัวเซ็กซี่ฝรั่งชอบฝรั่งแต่ละคนชอบไม่เหมือนกัน คุณไม่จำเป็นต้องเปลี่ยนตัวเองให้แต่งตัวเซ็กซี่ใส่บิกินี่ทูพีซนุ่งกางเกงขาสั้นใส่เสื้อเกาะอก เพื่อดึงดูดฝรั่งแค่คุณมั่นใจในแบบของคุณน่ะคุณจะแต่งตัวยังไง คุณจะแต่งตัวแบบ ใส่กางเกงขายาวกางเกงยีนเสื้อยืดอะ แต่คุณสวยอะคุณมั่นใจอะฝรั่งเห็นอะ ถูกใจนะว่าบอกให้ แต่ว่าต่อให้คุณใส่ขาสั้นใส่เสื้อแบบโชว์อะไรอย่างเงี้ยแต่ว่ามันไม่ได้เป็นตัวของคุณอะ ฝรั่งเห็นมันก็ขัดตาแบบมันดูเยอะอะคือไม่อยากให้เข้าใจผิดว่าเป็นสายฝอต้องเซ็กซี่นะคะเป็นสายฝอต้องนุ่งน้อยห่มน้อยนะคะอันนี้ไม่ใช่นะคะต่อไปก็คือการแต่งหน้า อยากจะบอกเลยว่าฝรั่งอะ มากกว่า 80% น่ะ ชอบผู้หญิง หน้าธรรมชาตินะคะคือสวยแบบธรรมชาติอะอันเนี้ยว่าไม่ขัด ผู้ชายก็ชอบผู้หญิงอะ สวยอยู่แล้วแหละคือเวลาไปออกงานคุณก็แต่งหน้าอันนี้ก็ตามเทศกาลฝรั่งอะจะชอบผู้หญิงหน้าธรรมชาติแบบคือสวยอะไม่ต้องแบบแต่งเยอะนะอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็อีกข้อนึงที่จะฝากไว้นะคะก็คือ เป็น independent นะคะ independent คืออะไร คือการที่เราพึ่งพาตัวเองได้ อันนี้จะมีเสน่ห์มากๆเลยนะคะ ก็คือการที่เราเป็นผู้หญิงแบบทำงานเอง หาเลี้ยงตัวเอง independent ไม่พึ่งพาใครอย่างเงี้ยค่ะ ตัวนี้มันจะสร้างความประทับใจให้กับฝอ แบบ บอกตรงๆเลยนะ คุณจะดึงดูดฝอที่มีคุณภาพ คำว่าฝออะ แค่ไม่ใช่ คนไทยก็เรียกฝอแล้วป่ะ ใช่ป่ะ ยุโรปก็ฝอ อเมริกาก็ฝอ ประเทศอะไรก็ฝอทั้งนั้นแหละที่ไม่ใช่คนไทยอะ แต่ มันไม่ได้แปลว่าทุกคนมีคุณภาพนะคะ ก็มีทั้งดี ปานกลางและไม่ดีเหมือนบ้านเรา แต่ถ้าคุณอยากได้ฝรั่งคุณภาพคับกล่อง ไม่ต้อง 100% หรอกค่ะ แค่เป็นคนมีคุณภาพ คุณต้องมีคุณภาพด้วย ผัวฝรั่งอะหาง่ายหรอกค่ะ คุณก็ไปตามแหล่งท่องเที่ยวค่ะ ป่าตอง พัทยาอะไรอย่างเงี้ย ฝรั่งเต็มเลย คุณอยากได้แบบไหนหาง่ายมาก แต่ถ้าคุณอยากได้คุณภาพอะเราต้องเริ่มจากตัวเราให้เรามีคุณภาพก่อน แล้วโลกมันก็จะเหวี่ยงคนที่มีคุณภาพมาให้เรา กดไลค์นะคะ กดติดตามแล้วก็กดแชร์ คอมเมนต์เป็นกำลังใจให้RealWaewด้วย หรือใครมีประสบการณ์อะไรอยากเพิ่มเติม อยากติได้นะคะ ก็ใต้คอมเมนต์เลยนะคะ ยินดีมากๆนะคะ แล้วก็ขอย้ำอีกทีว่าเรื่องที่พูดวันนี้มาจากประสบการณ์ล้วนๆนะคะ สำหรับวันนี้ก็ขอขอบคุณมากๆนะคะ ที่เข้ามารับชมนะคะ คลิปนี้นะคะ แล้วก็หวังว่าคงจะเป็นประโยชน์เล็กๆน้อยๆให้กับสาวๆหลายคนที่อยากเดินสายฝอนะคะ เดี๋ยวมาเจอกันใหม่คลิปหน้าสำหรับวันนี้ สวัสดีค่ะ บ๊าย